เฉยเฉยอยู่เฉยนิ่งไว้นิ่งไว้อยู่เฉยอยู่เฉยพี่ครับอยู่เฉยครับพี่ครับ นี่คุณคิดตบตาตำรวจอย่างผมเหรอครับ อะไรครับเนี่ย
อะไรฮะ
เดี๋ยวนี้กินกันอย่างนี้เหรอเนี่ย ฮะ
เข้าเข้าใจผิดแล้วมั้ง
โอ้
อย่ามาพูดเลย เดี๋ยวนี้อย่างนี้เหรอ
นี่มันหมัก หมักลุกครับพี่
อะไรหมากลุกหมากลุกบังหน้านะนี่อะไรเนี่ย
ม้าครับ
พูดเต็มปากพูดเต็มปาก พูดชัดพูดเต็มปาก
ไงพี่
ฮะ
เขาเรียกม้าครับพี่
ผมบอกว่ามามาเลย พูดเต็มปากเต็มคำ
มันให้ไหมเนี่ยมันมีเรือนี่นะคะหมู
โอ้โห นี่กะ
เรือเรือขนม้าครับ
เลืออะไรเลือคนมา
โอ้ย
เรือขุนกับม้าครับมีขุนครับ
อ๋อนี่คุณไม่เชื่อเหรอคุณไม่เชื่อเหรอ
โอ้ยมันเป็นตำรวจโรงพักไหนวะเนี่ย
นิ่งกันเลยเนี่ยฮะ
ม้าขาวครับมาช่วยครับ
อันตรายนะครับ นี่ใครเสพไปแล้วตายเนี่ย
ใครจะเสพแล้วคุณ
มันไม่ไม่ใช่ครับเขาเล่นหมากรุก
คุณแบบเจียงกินตายไหมเนี่ย
ก็ตายก็ติดคอตายนี่ครับอย่างเงี้ย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะกินแล้วตายอย่าไปกินนะคุณเป็นไงครับผมเหมือนไหมฮะ
เหมือนอะไร
เหมือนเหมือนจับตามผู้ร้ายไหมนี่ผมซ้อมไม่เฉย ซ้อมพี่ ซ้อมซ้อมผม
ทำงี้ทำถูกอ่ะเนี่ยนี่กลัวนะเนี่ย
เพิ่งมาอยู่ใหม่เพิ่งมาอยู่ใหม่ซ้อมลองจับดู
อ๋อเขาซ้อมฮะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
นี่ถ้าเกิดยิงยิงกันตายไม่ตายฟรีเหรอเนี่ย
ไม่ไม่แล้วครับไม่แล้วครับ
ของใหม่อย่างเงี้ยของใหม่ใช่
นี่ ห้องน้ำเหรอครับ
เหรอครับ
ใช่ครับ
ห้องนอนมั้งคะ
ถือสามเลย
โอ้ซ้อมค่ะซ้อมพูดกวนกวนตำรวจค่ะ
ถือสามอะไรถือสามของใหม่ก็อย่างเงี้ย
เชิญเลยค่ะ
ตัวนี้ดิ
อ่าสกัดสกัด
ไม่ไปขับมอไซค์พี่
นี้ดิเอา
อ่า
เฮ้ย พี่ พี่ลุกตามผมมานี่ อย่าขัดขืนผมนะ พี่
ครับ ถอดทำไม
พี่ช่วยอะไรผมอย่างได้ไหมผมกำลังเดือดร้อนพี่
เอ้ยเอาอีกไหม
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องนี้อะพี่ ผมถือของไว้มือเดียว ผมไม่สามารถถือได้สองมือ
เอ้าแล้วอีกมือหนึ่งทำไมไม่มาถือล่ะครับผมรู้นะครับพี่ ผมรู้นะ
ใครจะมาถือได้ไงล่ะ พี่อย่าบอกใครนะครับ ผมพิการตั้งแต่เด็กๆ
น้องออกที่หลังอ่ะน้องหาของเล่นเยอะเพียบเลย ให้พี่ช่วยอะไรน้อง
พี่ต้องช่วยผมได้
ได้
พี่ครับพี่ต้องสัญญากับผม
ครับได้ น้องให้มันช่วยให้พี่ให้พี่ช่วยอะไร
พี่ถือนี่ไว้ผม
ได้
ถ้าเกิดใครมาถามหาผมพี่อย่าบอกว่าเจอผมนะ
โอ้ได้เลยน้อง
เอาไว้ป้องกันตัวพี่
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเพราะแถวนี้เดี๋ยวพี่รู้จักกับคนแถวนี้
ใครมายังไงพี่ก็ต้องเอาปืนจ่อไว้ก่อนพี่สมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจพี่ต้องสัญญา ขอบคุณมาก ผมไปนะพี่
ได้ได้เดี๋ยว
ขอบคุณมากพี่
อะไร
ขโมย ขโมย ขโมย
เฮ้ยถาม ถามกู ถาม
เฮ้ย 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 มองมองหน้าขโมยขโมย
พี่ช่วยเหลือน้องตลอดเลยนะ
ช่วยช่วยช่วยให้คนอื่นเขาข้ามไปแดกช่วยช่วย ไปดิ
เดี๋ยวมีคนใหม่มาสมัครผมก็จะติดต่อให้ใหม่อีกได้
ไม่ต้องแล้วไม่เอาอย่าขโมยอีกไปกราบพวกเรา
ครับ พี่ พี่ลืมให้วางปืน
เออวางเลย
ครับ เฮ้ยมันช่วยอย่างนี้ไหมเนี่ย
พี่ นี่ผมเอง
น้องเป็นใคร
ผมเข้าไปโกนโกนหนวดโกนเคราแล้วพี่
น้องเป็นใคร
เพื่อไม่ให้ใครจำผมได้
เฮ้ยใช่น้องบ่าวพี่
คนเก่าพี่
เฮ้ยไม่เชื่อหรอก
เราต้องสัญญา
โอ้น้องนี่เอง
พี่นี่หัวไวจริง
ครับ
พี่ครับ
คือ
แล้วของผมล่ะ
มันเอาของไปแล้วครับมันตีผมด้วย
นี่พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
น้องหาเรื่องมาให้พี่ น้องหาเรื่องให้พี่ มันมาตบมาตีพี่
ผมฝากของไว้กับพี่
ของผิดกฎหมายน้องไปขโมยเข้ามา
แต่พี่ไม่ให้สัญญาออก
จะให้ จะให้พี่ติดคุกไงพี่
ตบ โอ้ย
ไง
โอ้ยพิการขนาดนี้มึงยังทำอีกเหรอเนี่ย น้องเป็นขนาดนี้
บอกมาไปขโมยอะไรเข้ามา
ผมไม่รู้เรื่องนะพี่
ไม่รู้เรื่องเลยไปขโมยอะไรเข้ามา
พี่
หืม มึงไปขโมยเข้ามา
พี่
มึงบอกว่านี่ไปขโมยอะไรเข้ามา
พี่
ไปขโมยอะไรเข้ามา
เอ้ยเดี๋ยวมึงจะเอาฮาถึงไหนเนี่ย
อ้าวเฮ้ย
ไม่เหนื่อยหรือไง
เหนื่อย แล้วเมียไปไหนมาเนี่ยแล้วเด็กกินมอเตอร์ไซค์มันไหนหมดวะ โทรแจ้งตำรวจเลย ทีนี่ทำเหมือน จะหนีเหรอจะหนีเหรอจะหนีเหรอ
สุดยอดดีกว่าที่บ้าน
แค่หน้าตามได้อารมณ์มาก
อยู่ไม่ได้แล้วพี่หมี
ไป ไปแจ้งตำรวจเลย เรียกตำรวจมามาจับมันเลย ไป